สวัสดีครับทุกคนพบกับ KrunKen ในเกม Idle Rangers นะครับ วันนี้เราจะพาไปสุ่ม gacha กันนะครับ ของธาตุไม้นะครับ อีเวนต์ธาตุไม้ก่อนตู้จะจากไปหนึ่งวันนะครับ ทุกคนจะไปลองสุ่มกันก็ได้นะครับ ผมตามหาเจสสิก้าอยู่นะครับ สุ่มสองครั้งแรกไป <coughs> ได้ไม่ได้อะไรเลย ก็นี่มาสุ่มที่เหลือนะครับ แล้วก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนๆดู อ่าผมเล่นสายฟรีมาตลอดนะครับ แล้วก็เออได้สุ่ม สามหมื่น แรกไปรอบหนึ่ง ก็ได้เจสสิก้ามาสองตัวนะครับ รอบนี้จะได้เจสสิก้ากี่ตัวนะครับ อยากได้เพิ่มอีกสองตัวเพื่อจะได้ดันเจสสิก้าผมให้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบครับผม นี่ครับมาแล้ว อืม มาอีกหลายๆตัวก็ได้นะครับ เกลือจัดเลยนะครับ สามหมื่นได้สองตัว แล้วนี่สามหมื่นนี่จะได้อีกกี่ตัวครับ อืม นั่นแหละครับ จะสามหมื่นต่อสองตัว เอส เอส ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มไหมฮะ อย่าลืมฝากกด Subscribe และติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครสนใจเกมนี้ก็อยากรู้อะไรก็ส่งมาถามกันได้นะครับ เพราะเกมนี้ก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราไปแถมสุ่มกาชาธรรมดาให้อีกหนึ่งรอบนะครับ พอดีได้ตั๋วมาพอดีก็เลยเอออัดต่อเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ สุ่มกาชาธรรมดา เปี้ยง ดูสิโอ้เกลือเหมือนเดิมครับ บ๊ายบาย